บรรดาผู้ที่ดีรอบคอบในทางของเขาก็เป็นสุข คือผู้ที่ดำเนินตามพระธรรมของพระเจ้า ภารกิจมานาประจำวันเต็มใจเสนอ มานาประจำวัน เรื่องราวที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เข้มแข็งและเติบโตขึ้นในทางแห่งองค์พระเยซูคริสต์
สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการมานาประจำวันนะครับสร้างสรรค์และผลิตรายการโดยพันธกิจมานาประจำวันและผมสันทัศน์รับหน้าที่ดำเนินรายการ นะครับวันนี้เราพบกันประจำวันอาทิตย์ที่15เดือนมกราคมปีคศ2017นะครับในหัวข้อ สูญเสียเพื่อจะได้อีก และพระวจนะของพระเจ้าที่ศึกษาร่วมกันในวันนี้ก็ปรากฏอยู่ในพระธรรม มัทธิวบทที่10ข้อ37ถึง42นะครับ พระธรรมมัทธิวบทที่10ข้อ37ถึง42นะครับก็ได้ปรากฏเรื่องราว และก็เนื้อหาทั้งหมดดังต่อไปนี้ว่า ผู้ใดที่รักบิดามารดายิ่งกว่ารักเรา ก็ไม่มีค่าควรกับเรา และผู้ใดรักบุตรชายหญิงยิ่งกว่ารักเราผู้นั้นก็ไม่มีค่าควรกับเรา และผู้ใด ที่ไม่รับเอากางเขนของตน ตามเราไป ผู้นั้นก็ไม่มีค่าควรกับเรา ผู้ที่จะเอาชีวิตของตนรอด จะกลับเสียชีวิต แต่ผู้ที่สู้เสียชีวิตของตนเพราะเห็นแก่เราก็จะได้ชีวิตรอด ผู้ที่รับท่านทั้งหลาย ก็รับเรา และผู้ที่รับเราก็รับพระองค์ ที่ทรงใช้เรามา ผู้ที่รับผู้เผยพระวจนะ เพราะเป็นผู้เผยพระวจนะ ก็จะได้บำเหน็จ อย่างที่ผู้เผยพระวจนะพึงได้รับ และผู้ที่รับผู้ชอบธรรมเพราะเป็นผู้ชอบธรรม ก็จะได้บำเหน็จอย่างที่ผู้ชอบธรรมพึงได้รับ และถ้าผู้ใดจะเอาน้ำเย็นสักถ้วยหนึ่งให้คนเล็กน้อยเหล่านี้คนใดคนหนึ่งดื่ม เพราะเป็นสิทธิ์ของเรา เราบอกความจริงแก่ท่านทั้งหลายว่าคนนั้นจะขาดบำเหน็จก็หามิได้ และทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวและก็เนื้อหาจากพระวจนะของพระเจ้า นะครับซึ่งก็ปรากฏอยู่ใน พระธรรมมัทธิวบทที่10ข้อ37ถึง42นะครับจะศึกษาใคร่ครวญร่วมสามัคคีธรรมเฝ้าเดี่ยว นะครับ ร่วมกันใน บรรยากาศของรายการกำลังใจกำลังมาในวันนี้นะครับหัวข้อ สูญเสียเพื่อจะได้อีก เมื่อฉันแต่งงานกับคู่หมั้นชาวอังกฤษ แล้วก็ย้ายไปอยู่สหราชอาณาจักร ฉันคิดว่าจะเป็นการผจญภัย5ปีในต่างแดน ฉันไม่เคยนึกฝันว่าจะอยู่ยาวนานมาเกือบ20ปี หรือบางครั้งฉันจะรู้สึกเหมือนสูญเสียชีวิตเดิม เมื่อต้องกล่าวลาครอบครัวเพื่อนฝูง การงานและทุกสิ่งที่คุ้นเคย แต่ในการสูญเสียวิถีชีวิตแบบเดิม ฉันได้พบวิถีชีวิตที่ดีกว่าเดิม ของขวัญของการได้ค้นพบชีวิตแบบหนึ่ง เมื่อเราสูญเสียชีวิตอีกแบบหนึ่ง คือสิ่งที่พระเยซูทรงสัญญาต่ออัครทูตของพระองค์ เมื่อพระองค์ทรงส่งสาวก12คนออกไปประกาศข่าวประเสริฐ พระองค์ขอให้พวกเขารักพระองค์มากกว่าบิดามารดา บุตรชายหญิงของเขา พระองค์ตรัสเช่นนี้ในวัฒนธรรมที่มีครอบครัวเป็นรากฐานสำคัญของสังคมและให้คุณค่าไว้สูง แต่พระองค์ทรงสัญญาว่า ถ้าพวกเขาสละชีวิตเพื่อพระองค์ เขาจะได้ชีวิตรอด เราไม่จำเป็นต้องย้ายไปอยู่ต่างประเทศเพื่อค้นหาตัวตนในพระคริสต์ หากเรารับใช้และทุ่มเทเช่นสาวกที่ออกไปแบ่งปันข่าวประเสริฐเรื่องแผ่นดินของพระเจ้า จะพบว่าเราได้รับมากกว่าที่เราได้ เพราะความรักมากล้นที่องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงสำแดงแก่เรา แน่นอนว่าพระองค์ทรงรักเราไม่ว่าเราจะรับใช้พระองค์มากน้อยเพียงใด แต่เราจะพบความพึงพอใจ ความหมาย และการเติมเต็มเมื่อเราทุ่มเทตัวเราเพื่อความเป็นอยู่ที่ดีของผู้อื่น เมื่อข้าเพ่งดูกางเขนประหลาด ที่พระเยซูทรงสิ้นชีวา ทรัพย์สินในโลกข้าไม่สวาท เมื่อเทียบกางเขนประเสริฐนักหนา ภารกิจมานาประจำวันร่วมกับคริสตจักรตรังขอเชิญเพื่อนพี่น้องทุกท่านทั้งที่เป็นสมาชิกและไม่ใช่สมาชิกทั้งใกล้และไกลมาร่วมพบปะสังสรรค์เสริมสร้างเติมความสุขใจให้กันและกันในงานมานาสัญจรจังหวัดตรัง พบกับทีมงานและผู้อำนวยการภารกิจมานาประจำวันอาจารย์นิติเชษฐ์สดุดีวงศ์นำพระพรมาแบ่งปันผ่านถ้อยคำแห่งการหนุนใจ งานมานาสัญจรจัดที่คริสตจักรตรังตำบลทับเที่ยงอำเภอเมืองจังหวัดตรังวันเสาร์ที่ 21 มกราคม คริสตศักราช 2017 นี้ตั้งแต่เวลา 9:30 น.ถึง 16 น.สนใจเข้าร่วมงานอย่ารอนานต้องรีบโทร โทรก่อนรับสิทธิ์ก่อน 088-258-8340 ย้ำ 088-258-8340 และพบกันนะครับในงานมานาสัญจรที่คริสตจักรตรังจังหวัดตรัง คุณผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังรายการมานาประจำวันอยู่ในขณะนี้นะครับ ถ้าคุณผู้ฟังท่านใดมี คำถามเพิ่มเติมมีข้อสงสัยบางประการ นะครับก็สามารถส่งคำถามติดต่อมายังทีมงานของเราได้ นะครับรวมถึงสนใจสมัครเข้าร่วมเป็นสมาชิกกับพันธกิจมานาประจำวัน นะครับนอกจากนั้นก็คุณผู้ฟังท่านใดนะครับที่สนใจต้องการอยากจะนำรายการที่รับฟังไปเปิดออกอากาศ ผ่านทางสถานีวิทยุหรือเป็นเสียงตามสายในสถานที่ต่างๆ ก็แจ้งความประสงค์ติดต่อกันเข้ามาได้ นะครับและที่สำคัญทั้งหมดนี้ไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับติดต่อผ่านช่องทางดังต่อไปนี้ จดหมายหรือไปรษณียบัตรนะครับจากหน้าซองส่งถึง พันธกิจมานาประจำวันตู้ปน35ปนฝ หัวหมากกรุงเทพ 10243 ผ่านทางโทรศัพท์นะครับติดต่อได้ที่หมายเลข 02 718 5166-7 แล้วก็เว็บไซต์นะครับที่ www.thaiodb.org มาถึงในช่วงสุดท้ายของรายการก่อนจากกันไปนะครับ ข้อคิดสำหรับวันนี้ได้กล่าวไว้ว่า ทุกการสูญเสียทำให้เกิดช่องว่าง ซึ่งเติมเต็มได้ด้วยการทรงสถิตของพระเจ้า และทั้งหมดนี้ก็คือรายการมานาประจำวัน สร้างสรรค์และผลิตรายการโดย พันธกิจมานาประจำวันและผมสันทัศน์พร้อมกับทีมงานล่ำลากันไปก่อนนะครับพบกันใหม่กับรายการในโอกาสครั้งต่อไปสำหรับวันนี้ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรสวัสดีครับ
ถ้าผู้ใดตามพระเยซู ให้ผู้นั้นเอาชนะตนเอง รับกางเขนของตนแบกเดินตามพระองค์ไป ถ้าผู้ใดสละชีวิตเพื่ออุทิศพระเยซูคริสต์ผู้นั้นได้ชีวิตรอดจากองค์พระเยซู ที่บนกางเขนพระองค์ทรงมอบชีวิต เพื่อช่วยทุกชีวิต อุทิศเป็นเครื่องบูชา โลหิตหลั่งไหลจากพระทัยรักที่เมตตา ไถ่บาปคนทั้งโลกา นำชีวาสู่ชีวิตนิรันดร์ ถ้าหากผู้ใดจะได้สิ่งของสิ้นทั้งโลก ต้องเสียชีวิตของตนผู้นั้นจะได้ประโยชน์อะไร เงินทองมากมายที่มีไม่อาจช่วยชีวิตพ้นบึงไฟ เมื่อยังมีลมหายใจรับชีวิตใหม่ในพระเยซู เมื่อพระคริสต์เสด็จกลับมาด้วยพระสิริพระบิดา กองทัพทูตสวรรค์ยิ่งใหญ่ของพระเยซู ประทานบำเหน็จรางวัลให้ทุกคนตามการกระทำ บรรดาผู้ชอบธรรมวางใจเชื่อพระเยซู ที่บนกางเขนพระองค์ทรงมอบชีวิต เพื่อช่วยทุกชีวิต อุทิศเป็นเครื่องบูชา โลหิตหลั่งไหลจากพระทัยรักที่เมตตา ไถ่บาปคนทั้งโลกา นำชีวาสู่ชีวิตนิรันดร์ ถ้าหากผู้ใดจะได้สิ่งของสิ้นทั้งโลก ต้องเสียชีวิตของตนผู้นั้นจะได้ประโยชน์อะไร เงินทองมากมายที่มีไม่อาจช่วยชีวิตพ้นบึงไฟ เมื่อยังมีลมหายใจรับชีวิตใหม่ในพระเยซู เมื่อพระคริสต์เสด็จกลับมาด้วยพระสิริพระบิดา กองทัพทูตสวรรค์ยิ่งใหญ่ของพระเยซู ประทานบำเหน็จรางวัลให้ทุกคนตามการกระทำ บรรดาผู้ชอบธรรมวางใจเชื่อพระเยซู ถ้าหากผู้ใดจะได้สิ่งของสิ้นทั้งโลก ต้องเสียชีวิตของตนผู้นั้นจะได้ประโยชน์อะไร เงินทองมากมายที่มีไม่อาจช่วยชีวิตพ้นบึงไฟ เมื่อยังมีลมหายใจรับชีวิตใหม่ในพระเยซู ถ้าหากผู้ใดจะได้สิ่งของสิ้นทั้งโลก ต้องเสียชีวิตของตนผู้นั้นจะได้ประโยชน์อะไร เงินทองมากมายที่มีไม่อาจช่วยชีวิตพ้นบึงไฟ เมื่อยังมีลมหายใจรับชีวิตใหม่ในพระเยซู ไม่มีสิ่งใดล้ำค่าเท่าชีวิตใหม่ในพระเยซู